ความสำเร็จไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องทำเอง ถ้าถามว่าในชีวิตที่ผ่านมาคุณประสบความสำเร็จเรื่องอะไรบ้างครับ และถามต่อว่าถ้าให้เลือกมาแค่เรื่องเดียว คุณจะเลือกเรื่องไหนมาเล่าให้ฟังครับ เพราะอะไรครับ บางคนอาจจะเลือกเรื่องที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนนะครับ บางคนอาจจะเลือกความสำเร็จที่กว่าจะได้มายากมาก ก็คือกว่าจะสำเร็จนี่ยากมากนะครับ ก็อยากเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง บางคนก็อยากเล่าเรื่องความสำเร็จที่มีคุณค่าทางจิตใจ สำเร็จมานานแค่ไหนก็ตาม ปัจจุบันก็ยังภูมิใจกับสิ่งนั้นอยู่นะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ถ้าคุณเล่าเรื่องความสำเร็จที่เลือกมาเนี่ย จะพบว่าความสำเร็จนั้นมีองค์ประกอบ 3 อย่าง 1. คุณตั้งเป้าไว้ล่วงหน้าใช่ไหม 2. คุณมีการวางแผนว่าจะทำอะไรเมื่อไหร่อย่างไรใช่ไหม 3. คุณจะต้องลงมือทำและทุ่มเทกับมันอย่างสุดกำลังใช่ไหมนะมันจะยากมันจะยังไงคุณก็พยายามเต็มที่ใช่ไหม อันนี้แหละเราเรียกว่าความสำเร็จที่แท้จริงครับ ลองกลับไปดูนะครับว่าความสำเร็จที่คุณเล่ามาเนี่ยมักจะมีความผิดพลาด มีบาดแผลติดตัวคุณมาเสมอใช่ไหมครับ นั่นจึงทำให้คุณได้บทเรียนของความสำเร็จ นั่นคือความประทับใจที่คุณคิดว่ากว่าจะผ่านมาได้มันยากมาก ที่สำคัญอยากแนะนำว่าถ้าเราตั้งเป้าเรื่องนั้นไว้ ลองไปพล็อตเรื่องเขียนเรื่องเล่ากว่าจะประสบความสำเร็จไว้ล่วงหน้าได้ไหมครับ เช่นตั้งเป้าวันนี้อีก 3 ปีข้างหน้าเราจะประสบความสำเร็จเรื่องหนึ่งลองไปเขียนเรื่องเล่าถ้าวันนี้คือวันที่คุณประสบความสำเร็จตามเป้าที่ตั้งไว้ และมีคนเชิญคุณขึ้นไปเล่าบนเวที คุณลองเขียนสคริปต์ล่วงหน้าได้ไหมครับ ว่าคุณจะเล่าอะไรให้ฟังบ้าง มีตรงไหนบ้างที่คุณยังนึกไม่ออกก็เว้นไว้เติมคำในช่องว่าง ผมเชื่อว่าถ้าคุณซ้อมเล่าเรื่องความสำเร็จของเป้าหมายที่ตั้งวันนี้ แล้วคุณรู้สึกดี คุณรู้สึกอิน คุณรู้สึกว่าอยากทำให้มันสำเร็จพรุ่งนี้เลย นั่นแหละก็คือเป้าหมายที่แท้จริง และเป้าหมายที่แท้จริง ย่อมจะนำคุณไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริงด้วยครับ